สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ตลาดนัดค่ะพี่น้อง วันนี้จะเป็นจังไดบุพี่น้องเบิ่งทางหลังข่อยแหน่ เป็นฟ้ามืดอีกแล้วเด้พี่น้องว่าหันตอนช่วงจักโมงว่าช่วงบ่าย 2มืดฟ้ามืดทางเมืองอุดรบัดนี้ทางหลังนี่เป็นอำเภอบ้านดุงค่ะ บ้านดุงทุ่งฝนนะคะ เดี๋ยววันนี้สิพาไปชมปลาทูของนางฟ้าค่ะอยู่ตลาดเด้อ ปกติก็อยู่ตลาดก็ใส่แมสล่ะค่ะนี่เว้ามันก็บ่ค่อยได้ยินเนาะ นี่ค่ะเดี๋ยวจะพาไปชมมื้อนี้ปลาทูนางฟ้านี่สวยสวยค่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งค่ะ นี่ค่ะที่เห็นอยู่นี่เป็นปลาทูมันเด้ค่ะพี่น้องนี่ปลาทูมันจ้าอันนี้ตัวละ20ค่ะ อันนี้ตัวละ25 บาทสิเป็นไส้ใหญ่ขึ้นมาอีกจักน้อยค่ะ นี่ปลาทูมันค่ะปลาทูหอมหรือว่าปลาทูมันแซ่บที่สุดค่ะในบันแดงแล้วนี่ค่ะ เป็นเข่งละ20 บาทนะคะ เนี่ย อันนี้คือเต็มแผงค่ะมันนี่เต็มแผงบ่เต็มปันไดค่ะก็เหลือยุมินหน่อยๆเนี่ยทางนี้ล่ะบ่เต็มปันไดค่ะ นี่พี่น้อง35 บาท3เข่งร้อยค่ะ เชิญเลยจ้าเชิญเลยเด้อ นี่คือร้านนางฟ้าปลาทูค่ะขายปลาทูจ้าขายปลาทูอยู่ที่ตลาดนัดนะจ๊ะ บ้านใกล้เลียนเคียงค่ะมารับไปขายได้เด้อ ปลาทูค่ะ ค่ะตอนนี้ก็นั่งถาอยู่ร้านเนาะค่ะเนาะนั่งถาอยู่หน้าร้านรอลูกค้าเพิ่นมาซื้อของแล้วก็ใส่แมสนำค่ะ ใส่แมสอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะสีดำ ใส่แมสแบบนี้ค่ะลูกค้าค่ะช่วงนี้พี่น้องผู้ใดอันตกงานบ่มีงานค่ะ หาแนวมาขายอยู่ตลาดนัดเด้อ หารายได้พิเศษค่ะ ใครที่ผู้ใดที่บ่มีแบบว่า ตอนนี้ยังแบบว่าพักงานอยู่หรือว่าบ่มีงานล่ำค่ะ หาแนวมาขายก็ได้หาแนว อะไรก็ได้ค่ะ มาหารายได้พิเศษอยู่ตลาดเนาะ อะไรก็ได้ค่ะ ที่เป็นแนวกินน่ะได้ขายอยู่ดอก เนี่ยไข่มดแดงจังสิเนาะดอกกระเจียวจังสิ พวกแมง จีหนอกจีนู่นจังสิค่ะ ลูกค้ามาแล้วค่ะ เอา25
จะเป็นแผนไม่ดี ตัวน้อยละ คือโทตัวน้อยละ อะไร
ขออนุญาตลูกค้านะคะ
กับแย่งเครื่องถอด
ลูกค้าเป็นตาฮักตาฮักค่ะ มาซื้อปลาทู
แย่งเครื่องถอด
<laughs> งานค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
แย่งเครื่องถอด แย่งเครื่องถอด แย่งเครื่องถอด
25 บาท ของ ค่ะ
ขอบคุณเหรียญ
เรียบร้อยค่ะ เมื่อกี้เนี่ยลูกค้ามาซื้อของค่ะ ก็เรื่อยๆค่ะเดี๋ยวค่ำๆจักหน่อยก็มีลูกค้ามายางอีก ตอนนี้ก็ตะเว้นอยู่ค่ะยังตะเว้นอยู่แบบว่าเพิ่นกับบ่ทันได้ออกจากเฮือนปานใดช่วงนี้ก็รอก่อนค่ะคันฝนบ่ตกค่ำก่อนเด้พี่น้องก็สิเป็นจังซี่ล่ะค่ะ เพิ่นบ่ทันได้ออกมาบัดนี้มันร้อนเนาะ จักหน่อยค่ะค่ำๆพุ่นล่ะพี่น้องมื้อนี้วันโกนค่ะวันโกน มีร้านดอกไม้ขายดอกไม้นำ พามาชมร้านดอกไม้ค่ะร้านดอกไม้มื้อนี้วันโกนวันโกนเนาะ ร้านดอกไม้พี่บุญรักษ์ค่ะมีแต่พวงงามๆ ขายของเด้อแม่ค่ะเด้อ เห็นบ่ค่ะ งามค่ะบอดอกไม้ร้านดอกไม้อำเภอพิบูลรักษ์ค่ะบ้านแดงพิบูลรักษ์ นี่อีกร้านหนึ่งมีทั้งหมด3ร้านค่ะ3ร้านด้วยกัน มื้อนี้วันโกนค่ะพี่น้องออกมาซื้อแนวไปไหว้พระเด้อมื้ออื่น มื้อนี้หมอลำไล่ค่ะหมอลำไล่ลง YouTube ยูทูบเบอร์ค่ะยูทูบเบอร์ค่ะ FC นะคะ ฮะ ลำบ่ได้ตัวต้องเสียเงินยังว่าสิได้ฟัง <laughs> ว่าเล่น หยอดตู้หยอดตู้มาหยอดตู้มา เดี๋ยวกลับร้านกันค่ะกลับร้านกัน ว่ามีคนเฝ้าร้านค่ะต้องเฝ้าไปเบิ่งร้านซะก่อน อันพี่น้องไปเบิ่งเห็ดเฟี้ยงบ่ค่ะถ้าไปเบิ่งเห็ดเฟี้ยง เห็ดฟางนะคะ นี่
เด้อพี่น้องมาซื้อเห็ดเฟียงเด้
เห็นบ่เนี่ย
อ
เห็ดฟางนะคะเห็ดฟาง โลละเท่าไดแม่
80ค่ะ
เห็ดฟางโลละ80 บาทเห็ดเฟี้ยงค่ะ
ละ40จ้า
นี่เห็นบ่คะ ครึ่งโล40 บาทนะจ๊ะ อันฝากแม่ค้าขายป่า อันนี้ขายป่า ปลายัง ปลาขาวปลาคอ ปลาไหล ค่ะ <laughs> โอเคค่ะนี่คืออาชีพหลักค่ะอยู่ตลาดนัดปกติแล้วก็อยู่ตลาดนัดเนี่ยค่ะอยู่ตลาดนัดตลอด ขายของค่ะมีงานล่ำกับไปมีงานจ้างกับไปช่วงนี้ปิดโควิดค่ะบ่มีงานดอกพี่น้อง โอเคค่ะฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube นางฟ้าปลาทูน้ำเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวคันมีงานก่อนหลอกก่อนล่ำเดี๋ยวกสิไล่ลงให้ FC เพิ่นได้เบิ่งค่ะขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะจ๊ะ